เทคนิคเคล็ดลับ เพิ่มเพื่อนตรงกลุ่มเป้าหมายล้านเปอร์เซ็นต์กับ TikTok ปี สองพันยี่สิบสอง สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนายตุ๊ก infinity แปดแปด นะครับ ก็ในคลิปนี้จะมาแนะนำเทคนิคการเพิ่มเพื่อนนะครับ ที่ตอนนี้กำลังฮิตกันนะครับ ทีนี้จะเริ่มต้นยังไงเดี๋ยวไปดูกันนะครับ เพื่อนๆก็เข้ามาใน TikTok ของเราถูกต้องไหมพอเราเข้ามาที่ TikTok นะครับ ให้เราเข้าไปที่หน้าหลักของเรานะครับ ไปที่หน้าหลักของเราเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เราไปที่ปุ่มไลค์นะครับเพื่อนๆเห็นไหมมันจะมีปุ่มไลค์อยู่ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ พอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับเพื่อนๆเราก็จะเจอเพื่อนๆของเราเขากำลังทำการไลฟ์สดอยู่ หรือว่านะครับให้เราสไลด์นะครับเนี่ยให้เราสไลด์นะครับ เอานิ้วจิ้มมุมตรงนี้แล้วก็สไลด์ไปนะครับ เราก็จะเจอเพื่อนๆของเราที่เขากำลังไลฟ์สดอยู่ ซึ่งเผื่อว่าเราไปติดตามเพื่อนท่านใดอยู่ เราก็ไปติดตามนะครับอ่ะเสร็จแล้วทีนี้พอเราเข้ามาเราจะเจอเพื่อนๆของเราเขาทำการไลฟ์สดอยู่ ตอนนี้ในในการไลฟ์สดเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นการไลฟ์สดเพื่อให้คนเข้ามาติดตามแล้วก็มาเพิ่มเพื่อนนะครับเพื่อนๆมาเพิ่มเพื่อนเพิ่มเพื่อนยังไงอะมาดูตรงนี้นะครับ ขออนุญาตจากโค้ชท่านนี้แล้วกัน เราจะเพิ่มเพื่อนนะครับ ให้เราเลือกเลยเราจะเลือกเพื่อนกลุ่มไหนนะครับ คนที่เขาไลฟ์สดอยู่ตอนนี้จะมีพวกโค้ชต่างๆ มาสอนให้ความรู้กับกลุ่มคนที่เขาเข้ามาไลฟ์เพื่อขายสินค้านะครับ ถ้าเราอยากขายสินค้าเราอยากไปดูตัวอย่างการขาย แล้วเราอยากไปไปกดติดตามเพื่อนของเขาที่เขาขายของคล้ายกับเราใกล้เคียงกับเราเนี่ยก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากได้เพื่อนกลุ่มคุณภาพจริง ๆ ให้ทำตามนี้นะครับ ให้ทำตามนี้หนึ่งเลยนะครับ ให้เราเลือกเพื่อนมาก่อนหนึ่งท่านนะครับ สมมติผมต้องตอนนี้ผมต้องการสร้างตัวตน ผมก็จะเลือกโค้ชหนึ่งท่าน และไปกดติดตามเขาก่อนนะนะครับ กดติดตามเขาก่อนเลยหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งครั้ง ต่อมานะครับ ให้เรามาดูนะครับ เพื่อนเพื่อนของเราตรงนี้ ตรงนี้เนี่ยนะครับเพื่อนๆจะมีเพื่อนๆเขาเด้งขึ้นมาเนี่ยนะครับเขามีการทำ challenge challenge คืออะไรนี่ครับ ตรงนี้กูรูเนี่ยเขาจะมีการให้ทำ challenge อ่ะเดี๋ยวผมอ้อมมาทางนี้หน่อยเดี๋ยวผมจะเอาเอ่อต้องต้องบังรูปภาพเขาเนาะนะครับ เป็นการให้เกียรติเขานะครับ เนี่ยเป็นการทำ challenge นะครับ ก็มีการทำ challenge นะครับ เนี่ยกลุ่มคนเหล่านี้ต้องการเพิ่มเพื่อนนะครับ อย่างน้อยคือเท่าไหร่ หนึ่งพัน คนนะครับ เพื่ออะไร พอเรามีเพื่อนใน TikTok หนึ่งพัน คน เราจะไปไลฟ์สดขายสินค้าออนไลน์ หรือเราจะไปรับ วีรีวิวสินค้าหรืออะไรเงี้ย เราก็เริ่มทำได้ถูกต้องไหมครับ จากการที่เราเข้ามาทำไลฟ์สดหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นเราจึงจำเป็นต้องมี หนึ่งพัน user กับ TikTok แล้วจะทำไงให้ได้เร็วที่สุดเนี่ยนะครับ กลุ่มเพื่อนคุณภาพ คนที่เขาเราเข้ามาที่ TikTok ในการไลฟ์สดแล้วเนี่ย เรามาเลือกเลยว่าตอนนี้มีใครเรามาเลือกกูรูสักคนหนึ่งนะครับ ช่วงเวลาที่มีกูรูเยอะที่สุดคือช่วงไหนครับ ช่วงนะครับเท่าที่ผมสังเกตดู ยี่สิบอ่ะตั้งแต่ สิบเก้าก็ได้ สิบเก้า จนถึง ยี่สิบเอ็ด นะครับจุดศูนย์ศูนย์ของทุกวันจะมีกูรูมาเพื่อนๆก็ไปเลือกดูได้เลยซึ่งมีหลายช่องมากบางช่องเนี่ยมีผู้ติดตามเป็น เป็นแบบเข้ามาทีนี้มีผู้ติดตามเป็นแสนนะ มีคนเข้ามาดูวิวเนี่ยเป็นหมื่นคน นะครับเป็นหลักพันถึงหลักหมื่นเพราะฉะนั้นเนี่ย เพื่อนๆเข้าไปเลือกเอาเลยครับว่าอยากจะไปดูกลุ่มคนไหนแล้วไปเลือกติดตามเอา นะครับอันนี้คือการเพิ่มเพื่อนนะหนึ่งไปเพิ่มเขาก่อนนะครับไปเพิ่มกูรูเท่านั้นก่อนสองมาดูเพื่อนของเราที่เขามาทำ challenge อยู่ว่าใครทำ challenge อยู่บ้างนะครับเราก็มากดเพิ่มเพื่อนตรงนี้กับสามนะครับกลุ่มเพื่อนนะครับที่อยู่ตรงนี้ อ่าอันนี้หนึ่งนะหนึ่งคือไปเพิ่มเพื่อนเราเพิ่มโค้ชท่านนี้ก่อนสองนะครับ เพิ่มคนที่ทำ challenge สามนะครับเพิ่มคนที่นะครับเขามาทำ challenge ก็คือ มา คนที่ทำ challenge ตรงนี้เนี่ยคือต้องมีเหรียญก็คือต้องซื้อเหรียญกับ TikTok ก็เหมือนสนับสนุน TikTok นั่นเองกลายเป็นลูกรักของ TikTok นะครับเมื่อกลายเป็นลูกรักของ TikTok เนี่ยจะทำให้มันระบบของ TikTok เปิดการมองเห็นของเราเพิ่มขึ้นด้วยนะครับถ้าเกิดเรามาทำ challenge กับเขาเนี่ย เราก็จะได้ เหมือนเราบริจาคให้กับ TikTok อย่างเงี้ยนะครับ TikTok ก็จะมองว่าเราเป็นลูกรักของ TikTok ด้วยอ่ะทีนี้เรามาดูอันที่สามก่อนก็คือตรงนี้เนี่ยพอเรากดเข้ามาเพื่อนๆเราจะเห็นว่าเนี่ยกลุ่มคนเนี่ยอ่ะให้กดรูปตัวคนนี้แล้วกันนะครับเนี่ย พอเรากดเข้ามา เราจะเห็นว่ามีคนกลุ่มคนเนี่ยเขาเข้าเขาทำการกดเห็นไหมเนี่ยมีคนบริจาคเป็นเหรียญนะครับอันนี้คือเสียเงินนะครับเนี่ย เรากดเข้ามานะครับที่เขาเนี่ย คนไหนที่เรายังไม่ได้ติดตามเรากดติดตามได้อ่ะอย่างเนี้ยผมเข้ามากดติดตามเกือบหมดแล้วอันเนี้ยผมยังไม่ได้กดติดตามเนี่ยผมก็กดติดตามนะครับแล้วก็รอ เดี๋ยวเขาก็จะมาติดตามเรากลับเนี่ย นะครับคนไหนที่เรายังเขา เรายังไม่ได้ติดตามเรามากดติดตามไปได้เลยนะครับเนี่ยกดไปได้เลยนะกลุ่มคนเหล่านี้เนี่ยที่บริจาค ให้ TikTok เนี่ยนะครับ ถือว่าเป็นลูกรักของ TikTok นะครับของเขาเองก็จะมีการเปิดการมองเห็นนะครับในช่อง TikTok ของเขาด้วย เพราะฉะนั้นเราเข้ามากดติดตามไปได้เลยนะครับ เนี่ยแต่ว่าแนะนำว่าอย่ากดติดตามถี่ๆแล้วก็อย่ากดติดตามเพื่อนนะครับเกิน หมื่น คนเพราะว่า ถ้าเกินแล้วเนี่ยเราจะไม่สามารถเข้ามากดติดตามได้แล้วอ่ะเนี่ยผมก็กดติดตามไปเห็นไหมอันนี้คือกลุ่มเพื่อนคุณภาพหมดเลยทีนี้ถ้าเราอยากเป็นลูกรักกับ TikTok อยากเป็นลูกรักของ TikTok ทำยังไงนะครับก็นี่เลยกดเข้าไปที่ตรงนี้ เห็นไหมครับ เนี่ยกดที่ตรงนี้หรือจะส่งของขวัญตรงนี้อ่ะเห็นไหมครับอ่ะตรงนี้เขามี challenge challenge ตอนนี้ไอติมอ่ะไอติมเนี่ยเท่าไหร่หนึ่งเหรียญอ่ะสมมติถ้าเรามีเหรียญอยู่อ่ะเราก็กดส่งไป อย่างเงี้ยนะครับเขาเรียกเป็นการ combo ส่งเหรียญไปก็เท่ากับเราบริจาคให้ TikTok TikTok ก็จะเปิดการมองเห็นให้กับเราด้วย นะครับเปิดการมองเห็นให้กับเราด้วยโอเคไหมนะครับเนี่ยหรือว่าเราจะมาส่งของขวัญตัวอื่นได้นะครับเพื่อนๆกดนี่เลยตรงของขวัญนี่เห็นไหมกดของขวัญกดเข้าไปเนี่ยก็จะมีให้เราเลือกส่งของขวัญเต็มเลยนะครับแล้วก็จะมีเท็กซัสนะครับก็คือในส่วนของบล็อก กล่องตรงนี้เนี่ยเราสามารถเข้ามาใส่หรือว่าซื้อกล่องได้ด้วยนะครับซึ่ง จะทำให้เราเนี่ยสามารถยิ่งเป็นลูกรักของ TikTok ครั้งทีนี้เนี่ยมันยังไม่หมดนะครับในการเพิ่มเพื่อนเนี่ย นะครับพอเราเข้ามาตรงนี้อีกสิ่งหนึ่งที่เราจำเป็นต้องทำคืออะไรรู้ไหมครับหนึ่งเราเข้ามานะครับให้เพื่อนๆเข้ามาเลยนะครับเข้ามากดตรงนี้ กดแชร์ หน้าที่ของเราคือเข้ามากดแชร์กดปุ่มเสร็จแล้วให้เรากดแชร์เลยแค่นี้พอนะครับอ่าอีกทีนึงกดตรงนี้นี่กดที่ผมบอกกดนะครับแล้วก็กดแชร์ กดคัดลอกลิงก์กดแค่นี้พอครับไม่ต้องเอาไปแชร์ก็ได้เขานับเป็นการแชร์เช่นกันเห็นไหมเนี่ยผมกดไปเห็นไหมเขานับเป็นการแชร์เห็นไหมครับเขานับเป็นการแชร์เนี่ยเรายิ่งกดแชร์เรายิ่งเข้ามากดถูกใจเรายิ่งเข้ามากดไลค์ นะครับก็จะทำให้ TikTok เนี่ยนะครับเขา เขาอะไรเขาเรียกว่าเรากลายเป็นลูกรักของ TikTok นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยก็เพื่อนๆก็เข้ามาคอมเมนต์เนี่ยอย่างเงี้ยนะคอมเมนต์ให้กับโค้ชของเรากูรูของเรานะครับมากดใจให้เขาอ่ะเนี่ยมากดเพิ่มเพื่อนตรงนี้เห็นไหมเนี่ยเนี่ยกดเข้าไปครับเนี่ย เห็นไหมเขาเข้ามาปุ๊บเราก็กดไป มีใครมาใหม่อ่ะคนนี้มาใหม่อ่ะเพิ่มแล้วเราไม่เพิ่มอย่างเงี้ยอ่ะคนนี้ ยังไม่ได้กดเห็นไหมครับเราก็กดไปอ่ะต่อไปมีอีกอีกเทคนิคหนึ่งที่ยังยังไม่มีอ่ะเดี๋ยวหาก่อนนะ อ่ะผมเจอแล้วอีกอันหนึ่งก็คือเทคนิคสุดท้ายคือเราเวลาเราเข้ามาดูไลฟ์สดเนี่ยจะมีเพื่อนๆของเราเนี่ยเขามีการโยนกล่องของขวัญมาเป็นกลุ่มทรัพย์นะให้เรากดเข้าไปนะครับอันนี้กลุ่มเพื่อนคุณภาพแน่นอนนะครับแต่ว่าพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยเขาจะมีกิจกรรมมันไหมสิบบาทอะไรเนี่ยตรงนี้ให้เรากดติดตามก่อนเลยแล้วนะครับถ้าเรามีเวลาว่างเราจะรอกดรับเหรียญตรงนี้ก็ได้นะอ่ะเดี๋ยวผมจะรอกดรับเหรียญเดี๋ยวดูซิว่าผมจะได้เหรียญไหมนะครับ อ่ะนี่ผมลองกดดูแล้วนะนี่นะผมก็ลองกดเดี๋ยวดูซิว่าได้ไหมอ่ะไม่ได้เห็นไหมครับไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าได้มันจะขึ้นมาได้นะครับเพื่อนๆเนี่ยเราก็เข้ามากดอีกเนี่ยเดี๋ยวอีกอีกสี่นาทีเห็นไหมอีกสี่นาทีเราก็เข้ามากดอันนี้ก็คือเป็นการเพิ่มเพื่อนกลุ่มคุณภาพเหมือนกันนะครับเป็นเพื่อนเพื่อนเพิ่มเพื่อนคุณภาพเช่นกันก็ใช้เทคนิคได้เทคนิคนี้ได้นะครับพอเราเข้ามาเพิ่มเพื่อนอ่ะเราย้อนออกมาแล้วเราเข้ามาดูที่ในกล่องข้อความของเราเพื่อนๆจะเห็นว่าเราจะมีข้อความเพื่อนๆใหม่เข้ามาเนี่ย ค่อนข้างจะเยอะเห็นไหมหน้าที่ของเราคือเข้าไปดูว่าเขาทำอะไรนะครับเขาเพิ่มเราเพิ่มเขาเป็นเพื่อนแล้วหรือยังถ้าเนี่ยอันนี้ผมกดที่ชื่อของตัวผมเองนะตรงนี้นะนี่ข้อมูลเนี่ยผู้ติดต่อใหม่ เสร็จแล้วพอเราเข้ามาเห็นไหมผู้ติดต่อใหม่ให้เรากดตรงดูทั้งหมด เนี่ยกลุ่มคนเหล่านี้นะครับเป็นกลุ่มคนที่เรายังไม่ได้ติดต่อติดตามเขากลับเราก็ไปกดติดตามเขากลับเนี่ยนะครับ อ่ะแค่นี้แต่ถ้าของเพื่อนมีมีเพื่อนติดตามกลับเยอะมากเลยนะครับเราก็ค่อยๆติดตามกลับไปเรื่อยๆนะอ่าสักสิบ ยี่สิบคนแล้วก็ค่อยพักพักแล้วก็ค่อยมาเพิ่มใหม่อย่าแต่เพิ่มรัวๆนะครับเดี๋ยวโดนบล็อกเนี่ยนะผมก็เข้ามาติดตามกับเพื่อนทุกคนนะครับเนี่ยเราก็เข้าไปติดตามซึ่งก็จะทำให้เราเนี่ยมีเพื่อนเพิ่มขึ้นแบบเร็วมากเห็นไหมเพื่อนผมขึ้นมาเยอะมากนะแต่ตรงนี้ก็จะเพิ่มขึ้นเยอะเช่นกันเราก็ต้องมาคอยลบออกเพราะว่าถ้าตรงนี้เต็ม หนึ่งหมื่น นะครับถ้าตรงนี้เต็ม หนึ่งหมื่น เราจะไม่สามารถไปกดเพิ่มเพื่อนได้แล้ว นะครับนะก็ใช้เทคนิคนี้ประมาณนี้นะครับ ก็ลองดูแล้วกันว่าจะทำให้เราเนี่ยมีเพิ่มเพื่อนเยอะแค่ไหนนะครับ เป็นเทคนิคดีๆที่เอามาฝากกัน แล้วก็เป็นเทคนิคฟรีด้วยนะครับ เหมือนเดิมก่อนจบก็ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดติดตามกด subscribe ฝากกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกดกริ่งไว้ เวลามีคลิปวิดีโอใหม่เพื่อนๆได้ปรับใช้ธุรกิจได้ แล้วเดี๋ยวเจอกันไปแล้วครับ สวัสดีครับ